สวัสดีครับ พบกับชาตการซีนะครับ ในเกม Minecraft Pocket Edition วันนี้ ผมก็ตอนแรกผมใช้ mod ไอ้นี่เอเมื่อโหลด mod ยังไม่สำเร็จถูกไหมครับ ผมก็ยังไม่ทันสมัยเท่าคนอื่น แต่ตอนนี้ครับผมก็เล่นได้แล้วครับ เพราะตอนนี้ผมเล่น ศูนย์จุดสิบห้าจุดสอง นะครับ แค่ ศูนย์จุดสิบห้าจุดหนึ่ง นะครับ อย่าเข้าใจผิดนะครับ กูอยู่ไหนวะ ตอนนี้ อยู่ดีก็มาอยู่ในป่า เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่น ผมจะตัดให้ อ่ะ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงบ้านแล้วแล้วครับ ซึ่ง เฮ้ย หาว่าตัวขี้อะไรไว้ตัวนั้น โดนทิศพ่อมันขึ้นทางทิศเหนือไงเฮีย ฮะ สัตว์ อยากรู้ว่าดวงอาทิตย์พ่อไม่ขึ้นทางทิศเหนือไงเฮีย ใครแม่ง แม่ง สร้างม็อดนี้วะ สัตว์อยากมีเรื่องวะ เฮ้ย แม่งสร้างภาษาอะไรวะ เฮ้ย เอาแล้วไง มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้เลยครับคุณผู้ชมครับ เอาแล้วครับ ไม่ได้แล้วครับ ถอยแล้วครับ ผมถอยแล้วครับ creeper อยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับคุณผู้ชม ผมครับ ผมเข้าใกล้ไปนะครับ ดูนะครับ นั่นไง ถอยแล้ว เราจะลอบจัดการมันครับ มันอยู่ อันถูกไหมครับ เราจะลอบจัดการมันครับ ง่ายๆครับ ขึ้นตรงนี้ครับ ขึ้นตรงนี้ครับ ขึ้นไปให้สุดเลยครับ มันอยู่ใกล้ๆแถวนี้เองครับ พยายามมอง โอ๊ย พยายามมองหามันครับ เมื่อกี้เห็นมันแล้ว โดนแน่ ปึ๊บ กระโดดขึ้นไป อยู่ใกล้ๆนี่เองครับ เฮ้ย เอางี้ เอางี้ ขึ้นไปหน่อยแล้วกัน อึ๊บ กระโดดขึ้นหลังคา อึ๊บ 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 ชึบ ชึบ มันอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ อ้าว เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย หายไปแล้วครับคุณผู้ชมครับ ไอ้เหี้ยแมปแม่งโกหกว่ะ เฮ้ย มึงอย่าบอกนะอยู่ในโรงงานสัตว์ มึงอย่าบอกนะ เฮ้ย มึงอย่าบอกนะว่าอยู่ที่โรงนา อ่ะ กลับ กลับด้วยมันจะเกิดไหม อ่ะ ถ้ากูกลับดูดิมันจะเกิดไหม โอ๊ย นั่นแหละ เฮ้ย เหี้ย แม่งเดินอยู่แถวๆนั้นเว้ย เฮ้ย เอาแล้วไง ชมครับ พอผมเดินถอยหลังแม่งเกิดทันทีเลย เอาแล้วไงครับผู้ชมครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเราจะจัดการมันครับ หน่อยนี่แก มันอยู่ใกล้ๆนะครับ เอาอีดอกไม่เห็นมีเลย หลอกกูไปเนี่ย สัตว์เอ้ย ทีพอกูออกไปแม่งเกิดซะงั้น สมครับ มันโกหกเราอย่างร้ายแรงเลยครับไอ้ เนี่ยอย่าหลงเชื่อง่ายๆนะครับ นะครับ นั่นไงเกิดอีกแล้วครับ พอผมหันกลับไปดูไหมครับ อืม แล้วมันก็หายไปครับผม เฮ้ย ต้อง ต้อง ต้องเตรียมการต้อนรับ creeper แบบอย่างโหดๆหน่อยละ เที่ยงแล้ว กูยังไม่ได้เข้าบ้านกูเลย อยากรู้แม่งอยู่ไหนวะ เฮ้ย อย่าบอกนะแม่งอยู่ใน เฮ้ย จริงไงมึงอย่าอยู่ในนั้นนะ ลงนากู มึงอย่าอยู่ในนั้นนะเว้ย ไม่งั้นกูเล่นมึงเละแน่ เฮ้ย เฮ้ย เอาละครับ มันหนีห่างวัวมาแล้วครับ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย มันเดินไปทางโน้นครับ เอาแล้วไงครับ เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนวะ นี่ อ๋อ แล้วเดี๋ยวจะจัดการมันครับ มันอยู่ใกล้ๆนี่เองครับ เราก็ต้องขึ้นต้นไม้ก่อน เพื่อ ความปลอดภัย เฮ้ย อ๋อ มันอยู่ตรงนี้ครับ มา ได้เวลาจัดการแกแล้ว อยู่ตรงนี้ครับ ไหนวะ นี่ไหนวะ แม่งนี่เกรียนนะ มันอยู่ไหนวะ เฮ้ย
กินข้าวหกเบาๆอ่ะ อืม
เฮ้ย แม่งอยู่ไหนวะ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย ฮะ มีความไม่ปลอดภัยเกิดแล้วครับ มันบ่งชัดซะขนาดนี้ เดี๋ยวนะ แผนที่ก่อนดูแผนที่ เดี๋ยวมาไปทางนี้ไปทางนี้ไปทางนี้ แล้วมันก็ชี้ขึ้นมาตรงนี้ แสดงว่ามันต้องอยู่ใต้ๆนี้แหละ ฉันรู้ ขุดแม่งเลย ฉันรู้แล้วว่าแกต้องอยู่ใต้ๆนี้แหละ ก็รู้แกอยู่ใต้นี้ เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย เอาละครับ มันอยู่ตรงตรงตรง ตรงไหน เฮ้ย เพราะว่าเริ่มความปลอดภัยเริ่มไม่ดีแล้วครับ ผมเป็นห่วงพวกวัว ในโรงนา เลยกูมัวแต่ดูแผนที่ ดูที่จริงก่อนดิ เฮ้ย ผมไม่ไว้ใจ creeper อยู่ด้วย เฮ้ย แล้วทำไมมันไปตรงนั้นอีกแล้ววะ เนี่ยจุดที่กูอยู่เนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย มันไปอยู่ตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ แต่ทำไมเรามองไม่เห็นครับ หรือว่า ไอ้เหี้ยมันอยู่ใต้ดิน เฮ้ย ไม่ได้ละ ต้องเจาะทะลุตรงนี้นะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ มันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ นะ ไหนวะ กูไม่เห็นมึงเลย เฮ้ย กูชักจะไม่ไว้ใจอะ ต้องตรวจตาแถวๆนี้ ต้องจัดเตรียมกองกำลังหน่อย ยืนเฝ้า ไปดูสุสานก่อน สุสานอาจจะ มีพวกนั้นอยู่ก็ได้ ใครจะไปไว้ใจได้ ต้องจัดเตรียมกองกำลัง ดูแลสุสานนี้ไว้ ใครมึงอยู่ไหน อันนี้ใช่ไหม อ่ะ เฝ้า เฝ้าตรงนี้หมด เชิบ เชิบ เนี่ย เฮ้ย เด็ก เด็ก อ๋อ เฝ้าสุสานให้ฉันด้วย อย่ามัวแต่วิ่งเล่นนะ นี่แหละพวกแก อยู่ตรงนี้เลยนะ คอยดูแลคุ้มกันสุสานนี้ไว้ อันนี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะ แกรู้เปล่า สุสานเนี้ยรู้ไหม มันศักดิ์สิทธิ์ เนี่ย นี่ครับ อ่านป้ายชื่อตรงนี้ได้เลยครับ ชิก้า ฟ็อกซี่ ทอยเฟรดดี้ ทอยบอนนี่ ทอยชิก้านี่เขียนผิด สปริงแท็บ แล้วก็เฟดแบร์นะครับ เราจะสร้างสุสานเพิ่มนะครับ เพราะว่า ชาวบ้านเสียชีวิตค่อนข้างเยอะ ก็เป็นได้ เยอะ ก็เป็นได้ อืม อืม นี่เราจะสร้างสุสานไว้ก่อนนะครับ ต้องสร้างสุสาน สุสานชาวบ้าน ชาวบ้านแถวนี้คิดเยอะ คิดมากนะ นี่คิดเยอะ ฝังไว้ในตรงนี้แหละ 君をしろり何のぼりばず君よしろり愛のぼりばせうんうんうんよしろりเดี๋ยวว่ามันนานไปเดี๋ยวผมจะตัดให้นะครับ อ่านะครับ ตอนนี้สุสานก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ศักดิ์สิทธิ์มากครับแถวนี้ อย่าลบหลู่ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ผมก็สร้างได้แค่นี้ครับ พอที่จะ ได้เดี๋ยวก่อนอื่นขอตัดแป๊บนึงนะครับ นะครับ อันนี้ก็คือ ลุงศพของลุงกำนันคนเก่านะครับ เฟดดี้เฟสแบร์ครับ ใครวะ อ๋อ เฟดดี้พี่หมีนั่นเอง ตัวละครในเกม Final Freddy นะครับ และนี่คือบ้านของฉันที่ใหญ่ที่สุดในโลก โลกของสัตว์บ้าน มันมีบ้านคนอื่นที่ใหญ่กว่ากูอีก ไอ้พวกสร้างบ้านหรูอะเรื่องเลย เดี๋ยวหลังจะหารูปบ้านหรูมาให้ดู นี่คือสิ่งที่เราต้องทำ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนสำรวจบ้านกันหมด โอ้ ห้องน้ำ ที่เหี้ยที่สุดในโลก ที่สร้างที่เหี้ยที่สุดในโลก อันนี้ขี้เกียจ อัน สักสองร้อยกว่า เฮ้ย มันมาแล้วครับ ตอนนี้ครับ มันมาแล้วครับ creeper ครับ แบบเดียว มันมาอีกแล้วครับ เห็นเงียบหายไปนานนะ ส่งกองกำลังกองเสบียงไทยไทย จะร่วมใจกันทำงานแห่งนี้ กูจะปราบ creeper ให้จนดี เป็นสีแผ่นดินของไทยเอ่ย เฮ้ย ที่สุสาน ที่สุสานเมื่อกี้อะไร เฮ้ย เอาละครับคุณผู้ชมครับ creeper เล่นอีกแล้ว และนั่นนะครับ มันอยู่ตรงนั้นพอดีเลย แต่ไม่เป็นไรวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ